แต้มแรกยังไม่มาเกมนี้ ภายในบ้านอีกครับ รู้สึกยังไงบ้างครับเกมนี้
นะครับเกมฟุตบอลมันมันมันกดดันนะครับวันนี้มันทำให้เด็กน้องๆที่ที่ได้รับโอกาสลงไปนะครับทำ ในแดนกลางซึ่งซึ่งมันต่อเนื่องไปในเกมลุกเกมลุกไม่ได้ครับมันก็ต้องให้เนี่ยครับฟุตบอลมันคือฟุตบอลแต่เราไม่โทษใครครับ ทุกอย่างต้องกลับไปแก้ไขแล้วก็ฝึกซ้อมให้มากกว่าเดิมครับผม
ตอนนี้ทีมมีปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็น่าจะเป็นตัวจบสกอร์ครับในโซน attack เนี่ยครับพื้นที่ในการเล่นฟุตบอลของเด็กเราเนี่ยซึ่งซึ่ง ซึ่งมันปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเด็กเด็กเราเนี่ยมันจะต้อง เข้าใจในระบบสู่แดน attacking ไปเนี่ยจังหวะจบสกอร์เนี่ยเห็นไหมครับแล้ว ความแตกต่างระหว่าง ผู้เล่นที่มีประสบการณ์กับน้องๆที่กำลังจะขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยครับมันทำให้เห็น moment หลายๆ moment ที่ว่าการจบสกอร์ทีเด็ดทีขาดของ นครต้องยอมรับครับวันนี้
ตอนนี้ทีมยังไม่ได้สามแต้ม อยากให้พูดถึงเกมหน้าที่จะไปเจอยางสิงห์นะครับผม
ก็ก็ก็ต้องสู้ครับสู้ครับแต่ว่าเราจะเล่นให้รับรัดกุมกว่านี้นะครับไอ้ลูกที่เราเสียไปเป็นการเสียสมาธิซึ่ง ซึ่งลูกแบบนี้ มันคือประสบการณ์ที่น้องๆที่จะต้องเรียนรู้ในแต่ละเกมนะครับ
ครับ
เพื่อเพื่อจะไปเป็นนัก กีฬาอาชีพให้ได้ครับฟุตบอล
ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ